มาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเยนมัตถุรัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เคล็ดลับ การดับทุกข์ หรือว่า กลยุทธ์ชนะ ทุกข์ นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ทุกคนปรารถนา คือความดับทุกข์ได้ ไม่ว่าเราจะมีวิธีการ ดับทุกข์กันได้อย่างไร หรือว่าอย่างน้อยก็บรรเทาคลี่คลายจากความทุกข์ลง ในชีวิตที่เราดำเนินชีวิตในปัจจุบันอยู่ สิ่งเหล่านี้เราคงไม่สามารถจะคิดขึ้นเองได้ เราคงต้องอาศัย ความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรื่อง การจะปฏิบัติถึงขั้น มีปัญญารู้แจ้ง ตามความเป็นจริง ที่จะทำให้ชีวิตตนเองหลุดพ้น จากอาสวะกิเลสเข้าถึงความดับทุกข์ โดยสิ้นเชิงเนี่ย ต้องอาศัย คำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้น แต่ถ้าเพียงระดับของการทำสมาธิ การทำจิตใจให้สงบ ที่เราเรียกว่าเจริญสมถกรรมฐาน เราอาจจะไม่ต้องฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ได้ เราปฏิบัติเอาเอง ก็สามารถจะทำจิตให้เข้าถึงความสงบได้ นั้นก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ เขาก็มีการปฏิบัติเจริญ กรรมฐาน แต่ว่าก็อยู่ในระดับของการทำสมถะ คือทำจิตให้นิ่งให้สงบ ได้ฌานในระดับต่างๆมีอภิญญาเกิดขึ้น อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ที่เราเคยได้ยินได้ฟัง ดาบสที่สามารถจะเหาะมาทางอากาศ อะไรอย่างเนี้ยเรียกว่าเป็นอิทธิวิธี มีทิพจักษุตาทิพย์มีทิพโสตหูทิพย์มี ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้มีปรจิตตวิชานะปัญญา รู้วาระจิต ผู้อื่นได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากการ ฝึกจิตให้มีสมาธิมากขึ้น จนถึงขั้น อัปปนาสมาธิได้ฌานในระดับต่างๆ แต่ว่าในด้านการละกิเลส ก็เป็นเพียงการ ข่มกิเลสเข้าไว้ได้ เรียกว่าวิคัมปนประหาร เมื่อเกิด คราวใดที่ ไปประสบอารมณ์ รุนแรงเกิดกิเลสฟูขึ้นมามาก สมาธิก็เสื่อมได้ นะเพราะว่า กิเลส ทำลายสมาธิ นิวรณ์ต่างๆก้มลุมใจ ฉะนั้นก็ไม่สามารถจะดับทุกข์ได้ จริง เพียงได้การข่มกิเลสมีความสุขสงบในระดับ ของ สมาธิ นะอันนี้เขาทำกันก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ แต่การที่จะปฏิบัติให้เข้าถึงปัญญา ให้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานให้เข้าถึงซึ่งวิมุตติความ พ้นทุกข์ความดับทุกข์เนี่ย จะต้องอาศัยคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการเจริญวิปัสสนา ความรู้แจ้งเห็นจริง เราทำเอาเองเราทำไม่ถูก เพราะนั้น เคล็ดลับการดับทุกข์หรือว่ากลยุทธ์ของการดับทุกข์ เบื้องต้นเราต้องรู้จักทางเดิน แล้วก็เดินตามทางที่ถูกต้องนั้น คือรู้จักทางที่ถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติตามทางที่ถูกต้อง รู้อย่างเดียว ก็ไม่ได้ต้องปฏิบัติตามทางนั้นด้วย จึงจะประสบความสำเร็จได้ ในทางที่ถูกต้อง พระพุทธเจ้าก็ได้แสดงไว้ อย่างในการแสดงธรรมครั้งแรก ที่โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เรียกว่าธรรมจักรปวัตตนสูตร และพระองค์ก็ได้ชี้ถึงทางผิด การปฏิบัติผิดไปทั้งสองทาง นะการพัวพันตนเอง ด้วยกามในกามคุณอารมณ์ทั้งหลาย ที่เรียกว่ากามสุขานุการุโยค การปฏิบัติอีกทางหนึ่งที่ผิดก็คือการทรมานตนเองให้ลำบาก เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ซึ่ง คนในยุค ก่อนพระพุทธเจ้า จะตรัสรู้แม้พระองค์เองออกมาบวชใหม่ๆพระองค์ก็ไปบำเพ็ญเหมือนกัน เรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยา การอดอาหารการ กลั้นลมหายใจการนอนบนฝากน้ำการเอาตัวย่างไฟ การไม่นุ่งผ้าเป็นต้นเหล่านี้ พระองค์ทดลองทำมาแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จได้ แล้วพระองค์ก็จึงมา ค้นคว้าด้วยพระองค์เอง และพระองค์ก็ได้ประสบทางสายกลาง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา แล้วจึงได้นำมาสั่งสอน มาบอกกล่าว ทางสายกลางก็คือการ ปฏิบัติที่ไม่ข้องแวะ ทางผิดทั้งสองอย่าง ใน การแสดงธรรมครั้งนั้น พระองค์ได้ประกาศ ถึง ความรู้ที่พระองค์ได้เกิดขึ้น ว่า อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิ ญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชชาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อน ว่าอริยสัจคือ ความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็อริยสัจคือความทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ ก็อริยสัจคือความทุกข์นั้น เราได้กำหนดรู้ทุกข์แล้วเราได้กำหนดได้แล้ว กำหนดรู้แล้ว อิทังทุกขัง อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อน ว่า อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ควรละ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์นั้นเราได้ละได้แล้ว อิทังทุกขัง อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิ วิชชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อน ว่าอริยสัจคือ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้น เราได้ทำให้แจ้งแล้ว อิทังทุกขัง อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาธิ ญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเห็นธรรมได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ญาณได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราวิชาได้ปัญญาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา วิชาได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า อริยสัจคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ก็อริยสัจคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้น เป็นสิ่งที่ควรเจริญให้เกิดขึ้น ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้น เราได้เจริญให้เกิดขึ้นแล้ว นะพระองค์ประกาศ ถึงอริยสัจ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ นะคือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค นะ จึงได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาเป็นเครื่องรู้เห็นตามความเป็นจริง อันมีปริวัติสามอาการ12ปริวัติสามนั้นก็คือปัญญาที่เข้าไปรู้ในอริยสัจจะทั้งสามรอบ คือรอบสัจจญาณรอบกิจญาณและก็รอบกตญาณ สัจจญาณก็คือเป็นญาณเป็น ที่เข้าไป รู้จักว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สมุทัยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นิโรธความดับทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้มรรคข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ กิจญาณก็คือญาณที่รู้ถึงหน้าที่ หรือกิจที่จะปฏิบัติต่ออริยสัจจะทั้งสี่ว่าจะต้องทำอย่างไรคือการกำหนดรู้ ด้วยเป็นปริญญาทั้งสาม นะญาตปริญญาปริญญาขั้นรู้จัก ติรณปัญญาปริญญาขั้นพิจารณาปหานะปริญญาปัญญาขั้นประหารกิเลสได้ นะกิจที่จะกระทำต่อสมุทัยคืออะไร คือปหานกิจ ในการละ นะ กิจที่จะกระทำต่อนิโรธความดับทุกข์ก็คือ สัจฉิกริยกิจ ทำให้แจ้ง กิจที่จะทำต่อมรรคคืออะไร ภาวนากิจ ทำให้เจริญเกิดขึ้น ส่วนในกตญาณก็คือญาณที่เข้าถึง สำเร็จ เนี่ยอันนี้ถ้าเรา นำมาเป็นแนวทางของการปฏิบัติ เราจะได้ไม่ผิดทางใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยพระองค์ได้ตรัส แสดงถึงทุกข์เป็นอย่างไร สมุทัยเป็นอย่างไรนิโรธมรรค